โอเคก็สวัสดีคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมวันนี้เขาอยู่กับผมอินุจากช่อง Un Duck Glue แล้วนะครับวันนี้อยู่ในเกม Lethal Company part สองอีกแล้วเนื่องจากความ part ที่แล้วมันเกิดความชิบหายไปบ่อยนะครับแต่ก็สามารถ ทำ quest ได้ตรงตามโควต้าบริษัทเราจึงได้ไปต่อนั่นเองเออตะเบะ เวียด อืมเรียบเอ้าอืม ตามระเบียบ <laughs> ตอนนี้ เรากำลังจะมุ่งหน้าไปดาวนะครับ ต้นหน
ดาวอัสตา
เอียเรียกว่าดาวนั้นค่อนข้างคอนเทนต์หนักๆเลย
อยากไปดาวไหนอ่ะ
แล้วก็ ตอนนี้
เอาเอาวอยวอยห้าหก
บริษัทเราได้เติบโต
วอยตอนนี้มัน วอยตอนนี้มีหมอกอยากไปไหม
จะไปจริงเออ
คอนเทนต์คอนเทนต์
คอนเทนต์
อยากไปดาวดำไหมครับ
ดาวนาเมก what the fuck
ดาวดาว
โอเค
เดี๋ยวเจ๊กดไอ้นี่ด้วยนะ
ตอนนี้
teleport เดี๋ยวผมไปคนเดียว
บริษัทของเราค่อนข้างเฟื่องฟูนะมีอุปกรณ์การทำงานเพิ่มขึ้นเยอะ
กลับไปน้ำท่วมด้วย
โอเคพี่
โอเคโอเคโอเค ไปเลย senior senior ซิมเตอร์กูออกเดินทางเลย
ตอนนี้แปดโมงตอนนี้แปดโมงจะเก้าโมงไปทุกคนไป
เราต้องกลับเราต้องออกจากที่นั่นประมาณสักบ่ายสองนะครับ มึงฟังกูนะ ลาก่อนไอ้เหี้ย ไอ้ไฟแล้วมึงลงไปทำไม
What? เอาไปแล้ว เอาไปแล้ว
ไปละสองคนนี่เฮีย
จบแล้ว
มึงฟังกูนะมึงฟังกูนะมึงฟังกูนะกลับ
เยอะ โอเค
กลับ
โอเคครับ
กลับไอ้เฮียกลับยานแม่ไอ้เฮียซิมซีเนียร์กูแตกแล้วไอ้สัตว์
แตกเป็นสองเลย
กัปตันโปรดทราบกัปตันโปรดทราบลูกเรือเตรียมพร้อมครบแล้วเตรียมออกยานได้
เดี๋ยวไปทำอะไรกันเนี่ย
จมน้ำตายหาไปแล้ว
โห
จมน้ำตายหากันไปแล้วไป
ไปทางนั้น
โอเคครับไปย้ายดาวไอ้เหี้ยเมืองน้ำไม่เหมาะกับพวกเหี้ยนี่
เฮ้เฮ้เฮ้
เอ้ยพี่พี่พี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโจะโจะ
เฮ้
เอามา
โจะหน่อย
เฮ้ไม่รู้ไม่รู้ติดลิขสิทธิ์เปล่าเฮ้เฮ้เฮ้ไม่รู้ติดลิขสิทธิ์เปล่า
กูให้หยุดได้แล้วไอ้เหี้ย ตอนนี้มึงต้องทำยอดสี่ร้อยสี่บาทเลยนะเว้ยมึงรู้หรือเปล่า
เดี๋ยวตามมาเดี๋ยวเดี๋ยวพาพาไปทางพาไปทางเข้าฮะ
โอเคพี่ไป นะนะ
ไป
เฮ้ย
ตามมาตามมาเดี๋ยวพาไปทางเข้า
อาซอไปบอกทางอ่ะตอนแรกอ่ะ
ไอ้เหี้ยซีซีเนียกูจมน้ำไปแล้วไอ้สัตว์
ตกตกน้ำตายเลยอาซอ
ก็เดินกันไปแล้วบอกว่าให้รอก่อนนี่
เออ
ไอ้เหี้ยซีเนียกู
อาซออาซออาซอไม่ยอมบอกทางอ่ะ
คือคือประเด็นคือซีเนียกูจมน้ำไปแล้วไงไอ้เหี้ย
เดินกันไปแล้วอีก
เด็ก เด็กดื้อพี่เด็กดื้อเด็กดื้อ
ไอเมน
ไม่กูไปข้างล่างไอ้ไฟ
มานายไปกับกูนี่แหละ
โอเค
กูมีวอกกี้ทอกกี้กูมีไฟฉายกูมีพลั่วกูมีทุกอย่างเลย
มันมีสะพานสองทางนะมันมีสะพานไม้กับสะพาน
ตามมึงเก็บของแล้วกัน
ได้พี่
เนี่ย
ไม่ไม่ไม่
ไอ้ปอไปไหนวะ
ไอ้ที่นี่ใครเนี่ย ไอ้ที่นี่ใครเนี่ย
ไป
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ย
อืมเกือบ
สะพานพังไอ้เหี้ย
เกือบแล้วไอ้สัตว์
เกือบแล้วเกือบ
เอาเอาไว้ข้างนอกไว้ข้างนอก
ไอ้เหี้ยสะพาน
เอาข้างนอกก่อน
สะพานแม่งแตก
กูก็ตกใจพอๆกันเลยเพื่อน
ตกใจได้ไอ้สัตว์แต่อย่าตีกูไอ้เหี้ยแมว
ตันตัน
ลงล่างวะ
เฮ้ย
ไม่รู้
เสียงอะไรวะ
เสียงอะไรเสียงแมลง
เฮ้ย
เฮ้ยแมลงแมลงแมลงกู
ตบมันตบมันตบคนเดียว
お前はもう死んでいる。
คนเดียวคนเดียวโอ้ย
ตายแล้วตายแล้วหยุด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 
ไอ้เหี้ยเอ้ยเดินถอยหลังไม่ดูไอ้เหี้ยกูโง่อีกละ
ไม่รู้อะไร
แมงมุมแมงมุมแมงมุมกูเลือดลงกูเลือดลงกูเลือดลงแทงแทงแทง
ทารันทูล่า ตีหัวตัวเองเพื่อนตัวเองตายไอ้เหี้ยอ้าวไอ้เหี้ยไฟตกอีกไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยไฟเอาอีกคนแล้วโอ้โห
ไปหมดเลย ไปหมดเลย ไปหมดเลย
กูได้กำไรอะไรจากดาวดวงนี้วะไอ้เหี้ย
โอเคมา มาเป็นตัวเลย
ไปหมดเลย
ไอ้สัตว์ หมดเลยไปทางคณะสำรวจเลยไอ้เหี้ย
ไปหมดเลย
ไอ้เหี้ยกูเดินมาแม่งจะตีแมลงไอ้เหี้ยกูลืมไปว่าตรงนั้นไอ้เหี้ยบันไดมันมันแตกไอ้สัตว์ตกตายเลยเหี้ย เย้ย ไอ้เหี้ย
ศพเป็นล้านไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพนักงานขนของกูงงเลยเอ้าไอ้เหี้ยตายหมดเลย ไอ้เหี้ย
เหี้ยศพเป็นกองเลย
สรุปกูได้อะไรจากดาวดวงนี้วะไอ้เหี้ย
โอ้ยเจ๊งหมดเลยอ้า
เฮียตายยกแข็งเลยเฮีย
ไอ้เหี้ย แมงมุมเก่งจังวะ
โคตรเถื่อน
ไอ้นายนายแมงมุมมันต้องตีแปดที
แมงมุม
ไอ้เหี้ยไปทั้งคณะสำรวจเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเจอแมงมุมเหี้ย เจอแมงมุมขยุ่มหลังคาไปไอ้เหี้ย บังจอไอ้เหี้ยออกไป ก็เทเวิร์กกันทำเหี้ยตรงนี้ มึงก็อีกคนนึงไอ้เหี้ยนี่ อ๋อมันชาร์จแบตอย่างนี้ กูว่างงไอ้หานี่คืออะไร
พี่ไม่เคยชาร์จไงพี่
โง่ตั้งนานไอ้เหี้ยซื้อปุ๊บแบตหมดปุ๊บโยนทิ้งเหี้ย ไปไปไป
ทางเดิมแม่งอยู่ไหน
นายมานายนาย นายอยู่ไหนวะนายโอเคไป
มันจะมีไฟฟ้า
โอ้ยเหี้ย ไปแล้วซีเนียร์ ซีเนียร์กูไปแล้วไอ้สัตว์ซีเนียร์
ซีเนียไปแล้วเหี้ย ไอ้เหี้ยโดนพาหัวเหี้ยไปเลย
ไอ้เหี้ยมันเพิ่งบอกว่าอย่าเอาโลหะเข้าตัวนะไอ้เหี้ยแบบกำลังอ้าวไปอีกไปอีกหนึ่ง ไปอีกหนึ่งเลยเอ้ย senior กูนั่นนี่กูหายหมดแล้วไอ้สัตว์ senior กู ยังไม่ทันแสดงตำนานเลย
เฮ้ยแมลงแมลงแมลง
ไม่มี shovel
Hello.
เอ้ย รอเหี้ย ไอ้เว้ย กูมึงเอาอีกแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ยมันอยู่ข้างบนเฮ้ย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 เหี้ยกูออกแล้วออกเลยไอ้เหี้ย
ไอ้วะไฟไอ้ไฟที่อยู่ในที่ไป
ไปสิ่งที่กูต้องทำนะเดินออกมาไอ้เหี้ยหาทางเข้าอื่นไอ้สัตว์ดักแคมป์หน้าประตูแล้วไอ้มึง อยู่ห่างๆกันไว้ โอ้ย what the fuck man
โอ้ย
ในมือในมือในมือทิ้ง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 
เรียบร้อยไอ้พวกใช้ไม่เป็น
เดี๋ยวทิ้งส่งไว้นี่แหละเดี๋ยวเราว้ามา
เฮียแล้วเราจะพอจ่ายไหมเนี่ย ตังค์มีร้อยเดียวเองฮะ
ครบครบยังครบแล้ว
น่าจะระเบิดนะสี่ร้อย
เหลืออีกกี่วันอะ
หมดแล้วแกวันนี้วันสุดท้ายแล้ว
โอเคแสดงว่าวันสุดท้ายเราต้องหาของให้เยอะที่สุด
ไม่ได้ มึงมึงทำอีท่าไหนมึงก็โดนไล่ออกอยู่ดีอ่ะมึงไปหาของไม่ไปเจอมึงก็โดนไล่ออกอยู่ดี
โอ้
ความจริงใจอ่ะ
ถึงคราว
พี่ก็ไปนี่พี่ คือพวกมาเปิดวอล
ถึงคราวบริษัทกู ล้มละลาย กูส้นตีนแบบปลาหมึกเวนเนี่ย เฮ้ย
เย้โดนไล่ออก
กูเพิ่งเปิดบริษัทมาได้สี่วันเองนะ เจ้ากูเร็วเหรอ Goodbye man ไปไกลเลย เอ้ย
two thousand years later.
เอ้บีบ
อ้าวเออเออวันดีวันดีวันดีพนักงานหน้าใหม่ทุกคน
เอ้สวัสดี
ผมว่าคุณงานครับ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณที่รับขอบคุณที่รับ
ไม่ค่อยคนเท่าไหร่
ทุก คนเป็นเด็กฝึกงานเนี่ยทุกคนเป็นเด็กฝึกงาน กูเป็นคนเดียวหรือเปล่าที่กูเป็น leader เนี่ย
leader มีทั้งหมดมี leader มี senior มี investor โอ้โห หวังว่าบริษัท Duck Company วี สอง จะสามารถทำกำไรได้ แล้วก็ส่งส่งบีฟให้กับ ส่งบีฟให้กับลูกค้าได้ดีนะ
ใจนึกว่าหล่น
โอเคทางนี้มีบันไดบันไดเราจำไว้นะว่าวาวแดง
โอเค วาวแดง
ถ้าตรงนั้นไม่มีเดี๋ยวเราไปทางหนีไฟก็ได้
ไปไปทางนี้
เฮ้ยกุญแจ
อะไรหนีไฟมาดูแล้วพี่
เฮ้ย ไอ้เฮียไอ้กี้โดนก่อหัว โล กูจะจำมึงไว้กี้ฟังกูนะกูจะจำมึงไว้ ไอ้เหี้ยแต่ละตัว
เย้
มันตายโหงแล้วปะ
มาของมันยกเราอ้าว อ้าวชี้
รอก่อนรอก่อนรอได้รอได้
มันตายโหงอยู่ข้างล่างปะ ไอ้ไปอ่ะทัว
โอ้ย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 
พี่พี่ถอยมาก่อนพี่
เอากูด้วยฝากด้วย
เดี๋ยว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 กูเอง
มีหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องไอ้นายอยาไอ้นายอยา
ต้องล่อสองคน คนหนึ่งต้องล่อ อีกคนหนึ่งหยิบเลย
มึงมึงมึงมีเรื่องเท่าไหร่กูมีห้าสิบ
กูได้
มึงรอดไหม
ไอ้เหี้ยมันต้องมันต้องไปแล้วตอนเนี้ย
ล่อ ล่อ กล่องหยิบหยิบหยิบ
ไอ้สัตว์มีสองหลังไอ้โป
หยิบดิหยิบเลยหยิบเลย
หยิบแล้ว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 
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
มามามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ตายแล้วตายแล้วปิดประตู
ระเบิด
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไอ้เอ้ยแล้วมึงไม่อันนั้นแล้ว ออกจะยานปิด อ่ะเรียบร้อยไปทั้งคณะเลยเฮีย <laughs> ไอ้เหี้ยไปทั้งคณะเลยเฮ้ย
ไม่มีโยกอ่ะพี่โยกเลยโยกได้เลยไม่ต้องปิดประตูโยกได้เลย
แย่ ความโลภนี่มันอะไรกัน
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยต้องไปโยกได้เลยกี้ไม่ต้องนี่
โอ้โห แล้วของหมดเลยปะเนี่ย
หายหมดเลย
โอ้โหต้องไปเริ่มใหม่ What the fuck อะไรกันวะ
โดดมาตรงนี้แล้วก็
โอเคโอเคโอเค
ต่อ
มานี่ทุกคนทุกคนมานี่มานี่ทุกคนมานี่
อะไร
ทุกคนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนใครก็ได้ไปยืนตรงนี้ดิใครก็ได้ไปยืนตรงนี้ดินี่แถวๆนี้ไปยืนแถวนี้รอยางนะครับนี่เออ
ไหนพี่
รอของมาส่งอ่ะ ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
อันหนึ่งพี่ เอ้ยมึงทำอะไรกันเนี่ย
ตรงนี้ปะ
เออตรงนั้นแหละ
เออ
ฮัลโหลไอ้หนุ่ม
ได้เลยเนี่ยเออเอาไปขายเลยเหี้ย
โอเฟลไป ไอ้ไอ้หนู ไอ้หนู
ไอ้น้องกู
พี่ซื้อโชเฟลมา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเราได้ศพแล้วเราได้ศพแล้ว
ไม่ได้มา
ไม่หาปังเลยเฮีย
เย้
โดนเสียตีครับ
เอ้ย
โอ้
การตายของกูไม่มีค่าไอ้เหี้ยทำให้ธุรกิจกูได้ไปต่อไอ้แบบ
ย สบายเลย
เอ้ยไอ้เหี้ยศพศพมันไม่ขึ้นอืดว่ะไอ้เหี้ย
เย้
เฮ้ย อะไรวะ
ไอ้เหี้ยแม่ง
เฮีย
กูได้ไปต่อว่ะธุรกิจกูได้ไปต่อไอ้เหี้ย
มันมีโชเฟลอันหนึ่งด้วย
หมาต้องตีให้ตาย โอ๊ยตี โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยเหล้าเหล้าเก็บขวดเก็บขวดโอเคกูเก็บแล้ว
อีเหี้ย นี่ไง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ตายแล้ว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 
มี
อีเหี้ย
พี่สามารถเก็บได้อีกอย่างหนึ่งอะ
ได้เลยเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนอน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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตีกู
ตีตีหัวมันตีหัวมันโชเวลตีหัวมัน
ตีมันตีมันตีมัน
ไม่ทันไม่ทัน
อืมหลบเลยหลบเลย
เอ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
ตีหัวมันตีมันตีมันไหนตีมันตีมัน เออกูอยากเอาไอ้เหี้ย หม้อต้มมาม่าตีให้มึงเหมือนกันนะ
กลับก่อนโอเคโอเค
ไปเลยไปเลย
เลือดเลือดโลกันมากนะกูเหลือสามสิบอ่ะ
กูเหลือร้อยหนึ่ง
กูกลับกลับดีกว่ากลับดีกว่า
ยานอยู่นู่นยานอยู่นู่น ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไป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 ครบแล้วครบแล้ว
เด็กขึ้นยาน
รอคนขึ้นยานก่อน รอนายขึ้นยานก่อน
ผมกระโดดไม่ได้
สามร้อยสี่ร้อย
ทางขึ้นมินี่ทางขึ้นมินี่
สี่ร้อยแล้วเนี่ยนายออกมา
เอ้ยครบแล้วเนี่ยอู้รวย หม้อต้มมาม่า
โอเค มันไปแล้วนะ
ไปเลยครับ
Let's go
ปิดประตู โอ้ยธุรกิจเราโอ้โห
เป็ด
เป็ดช่องกูเฮีย
ตัน
ตรงนู้นมีระเบิดอ่ะ
ตัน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  ทุกคนออกไปทุกคนออกไปทุกคนออกไป ต้องเหลือเหลือคนนึงเหลือคนนึง
มองอยู่มองอยู่มองอยู่
โอเคโอเค อินุอินุไปอยู่ข้างประตูคอยกด
พี่พี่
เจ๊ อะไรเจ๊
มันไอตัวนั้นมันต้องจ้องไว้พี่ต้องจ้องไว้
อ๋อมีเฟิงอีกอัน
แล้วกูออกไง
กูไม่คุ้มปล่อยตากล้องไป
ไอ้เฮียแล้วกูออกไง ไอ้คิมเจออะไรอ่ะ
อืม
กูดูอยู่กูดูอยู่มันเจออะไร อ๋อ ไอ้กี้ก็ไม่รอดนะกูสูงส่งละ
โอ้
ประตูอยู่หลังมันอ่ะ วิเฮียของก็มี ไอ้เฮียหมาเขาอยู่หน้ามันอ่ะออกไม่ได้นะ <laughs> กูว่าแล้วไอสัตว์ออกไม่ได้ไอ้เฮีย
ออกไปแล้วไอ้เหี้ย
มาไปขายครับไปขาย
ไปขายของกันก่อนนะเดี๋ยวพี่พี่เก็บพี่เก็บแลนด์มาร์คของตัวเองแป๊บนึง
ได้ได้ได้
เรียบร้อยเหี้ย
ไว
ไอ้ควาย
ของ
ใจร้อนไอ้เหี้ย
ของมันถือของไปด้วยปะ
เออ
มันถือของมันถืออะไรถังแก๊สเหรอ
มันถืออะไรวะ
นี่เหรอ
ถังแก๊สเหรอ
นี่
ถังแก๊สอยู่นี่ถังแก๊สอยู่นี่
โอเคโอเคไอ้สัตว์
ไม่ได้ของแพงไอ้เหี้ยตกปุ๊บด่าปั๊บอะ โอเคก็จบไปแล้วครับสำหรับ part นี้นะครับโอ้โห โดนนั่นโดนนี่นะกูโดนเพื่อนกูเหลี่ยมด้วย <laughs> ก็สลับ part ต่อไปนะครับผมก็ถ้าอยากชอบกดไลค์เดี๋ยวมาแน่นอน เป็นกำลังใจให้คนในคลิปด้วยนะครับไอ้เหี้ยนี่เข้าหัวกูด้วยไอ้สัตว์ โอเคครับไปเจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับอืมโทรทำเหี้ย